สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูนะคะ ครูผานิตตีระเศรษฐศักดิ์สำหรับในตอนที่ผ่านมานะคะ นักเรียนได้ศึกษาและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูนะคะ ในส่วนของแบบฝึกหัดท้ายบท เรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้น สี่ ข้อใหญ่ไปแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาทำต่ออีกสัก สามถึงสี่ ข้อใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มที่โจทย์ข้อที่ ห้า กันนะคะ โจทย์บอกว่ากำหนด P Q และ R เป็นประพจน์ ซึ่ง P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงและเท็จตามลำดับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ โจทย์ให้ค่าความจริงของ P และ Q มานะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะ ครูก็จะเขียนทดไว้ตรงนี้ค่ะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะแล้วเราก็จะมาหาค่าความจริงที่โจทย์กำหนดนะคะ ประพจน์ที่โจทย์ให้มา
ถ้า
P ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว R นะคะ P เป็นจริงแทนลงไปค่ะ Q เป็นเท็จแทนลงไปค่ะ T จริงก็ต่อเมื่อเท็จนะคะ เชื่อมนะคะ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จนะคะได้เท็จ สังเกตว่าโจทย์ไม่ได้บอกค่าความจริงของประพจน์ R มาเลยนะคะ แต่ว่าเนื่องจากถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้ว และประพจน์ด้านหน้ามีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ ถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ด้านหน้าเป็นเท็จนะคะ ไม่ว่าประพจน์ R จะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จ นั่นหมายความว่าเมื่อถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เนื่องจากถ้าแล้วที่เป็นเท็จมีกรณีเดียวคือ
ถ้า
จริงแล้วเท็จนะคะ ด้านหน้าเป็นเท็จแน่นอนค่ะ ถูกเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะต้องเป็นจริง เราก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะคะ สรุปคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนหาค่าความจริงได้แล้วนะคะ นักเรียนต้องสรุปคำตอบนะคะ ดังนั้น
ถ้า
P ก็ต่อเมื่อ Q แล้ว R นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ความจริงเป็นจริงนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สองค่ะ หาค่าความจริงของ P และนิเสธ Q หรือ R คุณครูจำค่าความจริงไม่ได้แล้ว คุณครูขออนุญาตย้ายค่าความจริงลงมานะคะ นี่เป็นข้อเดียวกันค่ะ P กับ Q มีค่าความจริงเช่นเดียวกัน เรามาหาค่าความจริงของ P และนิเสธ Q หรือ R นะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จค่ะ นิเสธ Q ก็จะเป็นจริง จริงและจริงก็จะเป็นจริงค่ะ ต่อไปนะคะ R ไม่ทราบเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ทราบ R นะคะ แต่ทราบว่ามีจริง ถูกเชื่อมด้วยหรือนะคะ แน่นอนค่ะ ไม่ว่า R จะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จนะคะ เมื่อถูกเชื่อมด้วยหรือและมีหนึ่งประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ เชื่อมกันออกมาก็จะได้ ค่าความจริงเป็น จริงค่ะ วงกลมคำตอบนะคะ ดังนั้นนะคะ P และนิเสธ Q หรือ R นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย วันนี้คุณครูทำให้เห็นชัดๆทีละขั้นตอนเลยนะคะ นักเรียนลองนำอุปกรณ์มาทำตามได้เลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกนะคะ ให้ P แทนข้อความสองเป็นจำนวนคู่ Q แทนข้อความโลกเป็นดาวเคราะห์ R แทนข้อความลบห้าบวกแปดเท่ากับลบสิบสามนะคะ จงหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้ ก่อนอื่นที่เราจะหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดให้นะคะ เราก็จะหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยแต่ละประพจน์ก็คือ พี คิว อาร์ นะคะ สำหรับ P นะคะ P แทนข้อความสองเป็นจำนวนคู่ ค่าความจริงเป็นจริงค่ะ Q แทนข้อความโลกเป็นดาวเคราะห์ เป็นจริงเช่นเดียวกันค่ะ R แทนข้อความลบห้าบวกแปดเท่ากับลบสิบสาม เนื่องจากลบห้าบวกแปดได้สามนะคะ สามไม่ได้เท่ากับลบสิบสาม R จึงเป็นเท็จค่ะ เมื่อเราได้ค่าความจริงของ พี คิว อาร์ แล้วนะคะ เราก็จะนำมาเชื่อมนะคะในประพจน์ที่โจทย์กำหนด อย่างเช่นข้อหนึ่งย่อยนะคะ โจทย์ให้หาค่าความจริงของประพจน์ P และ Q หรือ R แทนลงไปเลยค่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริง และ R เป็นเท็จค่ะ เชื่อมค่ะ จริงและจริงเป็น จริงค่ะ แล้วก็จะได้ จริง หรือเท็จนะคะ เชื่อมด้วยหรือมีจริงหนึ่งประพจน์ค่ะ ออกมาเป็น จริงแน่นอนค่ะ วงกลมสรุปคำตอบของเรา นะคะ ดังนั้น P และ Q หรือ R มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ค่ะมีข้อย่อยอื่นอีกนะคะเดี๋ยวคุณครูเหมือนเดิมนะคะขออนุญาตนำค่าความจริงลงมาใช้ ข้อย่อยด้านล่างนะคะ ค่าความจริงตัวนี้เราจะใช้กับทุกๆข้อย่อยเลยนะคะดูข้อย่อยที่สองก่อนนะคะ ลอกโจทย์ก่อนค่ะ นิเสธ Q หรือ R และ P นะคะ แทนค่าความจริงเลยค่ะเนื่องจาก Q เป็นจริงนิเสธ Q ก็ให้เป็น เท็จนะคะ เติมให้ตรงกับตัวนิเสธนะคะ นิเสธ Q เป็นเท็จ R ก็เป็น เท็จ P เป็นจริงค่ะ เราเชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะเราก็จะได้ว่า เท็จหรือเท็จเป็นเชื่อมด้วยหรือค่ะเท็จทั้งคู่ก็จะเป็นเท็จนะคะ และนำค่าความจริงนะคะของนิเสธ Q หรือ R ที่เป็นเท็จนะคะมาเชื่อมกับ P ด้วยตัวเชื่อมและนะคะก็จะได้ว่าเท็จและจริงนะคะเป็น เท็จค่ะ นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะวงกลม สรุปคำตอบค่ะดังนั้น นิเสธ Q หรือ R และ P มีค่า ความจริงเป็นเท็จค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอีกหนึ่งข้อนะคะข้อต่อไป ข้อ สามย่อยขออนุญาต นำค่าความจริงมานะคะ คัดลอกไปนะคะ วางนะคะเราก็จะได้ค่าความจริงมาใช้นะคะจากข้อเดิมนั่นแหละค่ะ R ก็ต่อเมื่อนิเสธ P R มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ P มีค่าความจริงเป็นจริงเพราะฉะนั้นนิเสธก็จะเป็นเท็จค่ะ เมื่อเชื่อมด้วยตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็น จริงค่ะ นี่คือคำตอบของเรานะคะ เราก็จะวงกลมคำตอบไว้ค่ะ ดังนั้น R ก็ต่อเมื่อนิเสธ P มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สำหรับข้อสี่ย่อยนะคะ หาค่าความจริงของประพจน์นิเสธ P หรือนิเสธ R นะคะ นิเสธ P หรือนิเสธ R นะคะ จาก P นะคะมีค่าความจริงเป็นจริง เพราะฉะนั้นนิเสธ P จึงเป็นเท็จ และ R นะคะมีค่าความจริงเป็นเท็จ นิเสธ R จึงเป็นจริงค่ะ เราก็จะนำมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือนะคะ เท็จหรือจริงเป็นจริงนะคะ สรุปคำตอบค่ะ ดังนั้น นิเสธ P หรือนิเสธ R มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ห้า ข้อห้าย่อยนะคะ หาค่าความจริงของ
ถ้า
วงเล็บ P และ Q แล้ว Q และ R ค่ะ
ถ้า
P และ Q แล้ว Q และ R นะคะ ใส่ค่าความจริงค่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะ Q มีสองตำแหน่งนะคะ ใส่จริงทั้งสองตำแหน่ง R เป็นเท็จค่ะ เชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะ จริงและจริง มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ วงเล็บด้านหลังนะคะ Q และ R Q และ R เป็น Q และ R นะคะ เป็นจริงและเท็จ จริงและเท็จได้เท็จนะคะ นำมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว ก็จะเป็น
ถ้า
จริงแล้วเท็จ
ถ้า
จริงแล้วเท็จได้อะไรคะนักเรียน เจอบ่อยมากเลยค่ะ
ถ้า
จริงแล้วเท็จ ได้เท็จนะคะ สรุปคำตอบค่ะ ดังนั้นนะคะ
ถ้า
P และ Q แล้ว Q และ R นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ สำหรับข้อต่อไปเป็นข้อเจ็ดนะคะ เป็นข้อใหญ่นะคะ กำหนดให้ค่าความจริงของ P Q R มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ และจริงตามลำดับนะคะ ให้หาค่าความจริงของ
ถ้า
วงเล็บเปิด วงเล็บ
ถ้า
P แล้ว R และวงเล็บ Q และ R หรือนิเสธ P วงเล็บปิดนะคะ แล้ววงเล็บ Q และ R ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเขียนค่าความจริงไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลืม P เป็นมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ และจริงตามลำดับนะคะ แล้วเราก็จะมาเชื่อม ขอเวลาลอกโจทย์แป๊บหนึ่งนะคะ โจทย์ของเรามีความท้าทายและน่าสนใจมาก Q และ R อันนี้ยกออกไป นะคะ เราเริ่มทำใน วงเล็บใหญ่ก่อนดีกว่าค่ะในวงเล็บใหญ่เราก็จะมีวงเล็บย่อยๆ P เป็น จริง R เป็นจริง ถูกเชื่อมเป็น
ถ้า
จริงแล้วจริงเป็น จริงนะคะ Q เป็น เท็จ R เป็นจริงค่ะ ถูกเชื่อมเป็นเท็จและจริงเป็น เท็จค่ะ นิเสธ P เนื่องจาก P เป็นจริงนะคะนิเสธ P ก็ต้องเป็น เท็จค่ะ เชื่อมเลยนะคะ เชื่อมเลยนะคะ จริงและเท็จ เป็นเท็จค่ะ แล้วก็นำมาเชื่อมกับหรือนิเสธ P เชื่อมยาวๆเลยนะคะนิเสธ P ก็จะได้เป็นเท็จหรือเท็จนะคะเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนี่แค่วงเล็บใหญ่ด้านซ้ายนะคะดูวงเล็บด้านขวาค่ะ Q เป็น เท็จ R เป็นจริงนะคะ เท็จและจริง เท็จและจริงนะคะเท็จและจริงได้ค่าความจริงเป็นเท็จค่ะเพราะว่าถูกเชื่อมด้วยและนะคะมีเท็จหนึ่งตัวก็จะเท็จทันที แล้วเราก็จะมีนะคะประพจน์ที่เป็นส่วนของเหตุที่เป็นก้อนใหญ่ๆตรงนี้นะคะแล้วก็ผลตรงนี้นะคะมาเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะขออนุญาตลดโจทย์ลงนิดนึงเพราะโจทย์ข้อนี้ยาวมากนะคะ
ถ้า
เท็จแล้วเท็จเป็น จริงค่ะ ได้แล้วค่ะได้คำตอบแล้วนะคะเป็นจริง สรุปคำตอบดังนั้นค่ะ ดังนั้น
ถ้า
วงเล็บเปิดวงเล็บ
ถ้า
P แล้ว R และ Q และ R หรือนิเสธ P แล้ว Q และ R นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ มี ค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะข้อเจ็ดนะคะและข้อแปดนะคะกำหนด P Q และ R มีค่าความจริงเป็นจริงจริงและเท็จตามลำดับนะคะให้หาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนด P เป็นจริงค่ะ Q เป็นจริงค่ะ R เป็นเท็จค่ะ นะคะหาค่าความจริงของประพจน์ที่กำหนดนะคะข้อแรก
ถ้า
นิเสธ P แล้วนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ
ถ้า
นิเสธ P แล้วนิเสธ R ค่ะแทนค่าความจริงเลยค่ะ P เป็นจริงนะคะนิเสธ P ก็จะเป็นเท็จค่ะ Q เป็นจริงนิเสธ Q ก็เป็นเท็จค่ะ นิเสธ P ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเท็จค่ะนิเสธ R ก็จะเป็นจริงเชื่อมในวงเล็บค่ะ
ถ้า
เท็จแล้วเท็จก็จะได้ว่า จริงค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
ถ้า
เท็จแล้วจริง จริงเช่นเดียวกันค่ะ จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็น จริงค่ะข้อนี้นะคะได้แล้วค่ะข้อที่หนึ่งย่อย ดังนั้น
ถ้า
นิเสธ P แล้วนิเสธ Q ก็ต่อเมื่อ
ถ้า
นิเสธ P แล้วนิเสธ R มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ข้อต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูลากค่าความจริงของประพจน์ย่อยลงมาก่อนนะคะ ข้อต่อไปนะคะ
ถ้า
วงเล็บเปิดค่ะ
ถ้า
P และ Q แล้ว R วงเล็บปิดนะคะ แล้วนิเสธวงเล็บ R หรือ Q ค่ะ ใส่ค่าความจริง P จริง Q จริงอันนี้ใส่ได้สบายๆทุกค่าเลยนะคะ P จริง Q จริง R เท็จเชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะจริงและจริงเป็นจริง แล้วก็นำจริง
ถ้า
จริงแล้วเท็จนะคะ
ถ้า
จริงแล้วเท็จก็จะได้เท็จค่ะ ฝั่งนี้นะคะ R เป็นเท็จค่ะ Q เป็นจริง เท็จหรือจริงเป็นจริงนะคะ ถูกนิเสธค่ะ นิเสธนะคะค่าความจริงก็จะถูกโยง มานะคะแล้วก็เปลี่ยนจากจริงเป็นเท็จนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น
ถ้า
เท็จแล้วเท็จนะคะเชื่อมนะคะ
ถ้า
เท็จแล้วเท็จก็จะได้ค่าความจริงเป็น จริงค่ะ นะคะสรุปคำตอบนะคะดังนั้นค่ะ
ถ้า
วงเล็บเปิด
ถ้า
P และ Q แล้ว R นะคะวงเล็บปิด แล้วนิเสธวงเล็บ R หรือ Q นะคะ มีค่าความจริง เป็นจริงค่ะ ต่อไปนะคะเป็นข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูขอนำค่าความจริงจากข้อสองย่อยมาก่อนนะคะค่าความจริงของประพจน์ย่อยของเรา นะคะ คัดลอก วางนะคะ เราก็จะได้ค่าความจริงของ P Q และ R มาใช้นะคะ ก็จะเป็นวงเล็บเปิดนะคะ
ถ้า
P แล้ววงเล็บ Q หรือ R หนึ่งวงเล็บนะคะ เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อ อีกหนึ่งวงเล็บใหญ่ค่ะ
ถ้า
วงเล็บนิเสธ P และ Q แล้วนิเสธ R ค่ะ วงเล็บปิดนะคะ แทนค่าความจริงลงไปเลยค่ะ P เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นเท็จค่ะ เชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะ จริงหรือเท็จนะคะ ได้จริงค่ะ แล้วก็เชื่อม
ถ้า
จริงแล้วจริงนะ
ถ้า
จริงแล้วจริงนะคะ ก็จะเป็นจริงค่ะ ก้อนซ้ายเสร็จแล้วนะคะ มาดูทางด้านขวา นิเสธ P นิเสธ P เป็นเท็จค่ะ Q เป็นจริง นิเสธ R เป็นจริงค่ะ เชื่อมในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะได้ว่า เท็จและจริงเป็นเท็จค่ะ เท็จและจริงเป็นเท็จนะคะ แล้วก็เชื่อมเป็น
ถ้า
เท็จแล้วจริง
ถ้า
เท็จแล้วจริงนะคะ ค่าความจริงก็จะเป็นจริงค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ สองวงเล็บใหญ่นะคะ ถูกเชื่อมกันด้วย ก็ต่อเมื่อ จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงค่ะ เพราะค่าความจริงเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้น วงเล็บเปิด
ถ้า
P แล้ววงเล็บ Q หรือ R วงเล็บปิดนะคะ ก็ต่อเมื่อวงเล็บเปิดอีกครั้งนะคะ คุณครูขอเขียนก็ต่อเมื่อใหม่นิดนึงนะคะ ก็ต่อเมื่อ วงเล็บเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้า
วงเล็บนิเสธ P และ Q แล้วนิเสธ R มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับการเชื่อมประพจน์ในข้อที่ ห้า ถึงข้อที่ แปด ของแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นในวันนี้นะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ ถ้านักเรียนจำค่าความจริงได้ นักเรียนก็จะสามารถเชื่อมได้ สามารถไปหาโจทย์ที่อื่นมาทำ นักเรียนก็จะเชื่อมได้เช่นเดียวกัน แต่นักเรียนจะต้องจำตารางค่าความจริงให้ได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับแบบฝึกหัดท้ายบทในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน